สวัสดีครับ วันนี้ลุงแอดจะพาท่าน ผู้ชมนะครับ ไปดูวิธีการผูกไม้กวาดดอกหญ้านะครับ อาชีพเสริมรายได้เสริมอีกรายได้หนึ่งกับ ชาวบ้านในพื้นที่ที่ว่าอยู่บนเขาบนควนนะครับ ก็ จะมีต้น ดอกหญ้านะครับ แถวบ้านลุงแถว อำเภอศรีนครจังหวัดนราธิวาสเนี่ยครับก็จะเรียกว่าต้นดอกหญ้า หรือว่าต้นดอกไม้กวาด ครับเดี๋ยววันนี้ลุงแอดจะพาท่าน ไปดูนะครับ ดูชาวบ้านที่เขาได้เก็บ ดอกไม้กวาดนี้ไปแล้วก็ไปผูกนะครับ ไปผูกเป็นด้ามเพื่อจะจำหน่ายเป็นอาชีพเสริมในครัวเรือนของเขานะครับ ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็มารู้จักกับต้นดอกหญ้าก่อนนะครับ นี่ครับต้นดอกหญ้า ก็จะขึ้นอยู่ทั่วไปครับ อยู่ ในป่าแบบ ที่เราเพิ่งโค่นแผ้วถางใหม่ ๆ แล้วก็อยู่บนเนินเขานะครับ เรามาดูก่อนว่า เราจะเลือกดอกประมาณไหนที่จะพาไปผูกนะครับ แต่นี้ครับคือเราจะเอาดอกอยู่ประมาณนี้นะครับ ความแก่ ของดอก ครับเวลาเก็บเราก็จะจับแบบนี้นะครับ จับแล้วก็ถือ ก้านใบเขาฉีกนะครับ ฉีกก้านใบ ดอกหญ้าเนี่ยเราจะเลือกความแก่อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับความแก่ก็อยู่ประมาณนี้ เราจะไป ตากแดดแล้วก็ จะทำเป็นด้ามเขาจะไม่หักง่ายนะครับเขาจะไม่หักง่าย ถ้าดอกที่มันยังเป็นสีม่วงอยู่ครับ ออกแบบสีม่วงแบบนี้คือติดค่อนข้างอ่อนนะครับ ค่อนข้างจะอ่อนไม่เหมาะที่จะนำไปผูกเป็นไม้กวาดนะครับ เพราะว่าต่อไปเขาก็จะเหี่ยวทำให้ ด้ามหลุดง่ายนะครับ ด้ามหลุดง่ายแล้วก็หักง่ายด้วย ถ้าดอกที่แก่อยู่ระดับนี้นะครับ แก่ระดับนี้เริ่ม ติดแก่เกินไปนะครับ ถ้าเอาไปผูกจริง ๆ ถามว่าได้ไหมก็ยังได้อยู่ครับ แต่มันก็ไม่ ความคงทนมันก็ไม่ดีเท่ากับรุ่นนี้ครับ นี่ครับ ความคงทนเขาจะไม่เท่ากับรุ่นนี้ ครับ มันจะต่างกันเลยครับนี่ ครับนี่ครับ ดอกที่เราเก็บมาครับ ดอกไม้กวาดที่เก็บมาก็ เขาจะมาตากนี่ครับเป็นลานตาก เพื่อจะให้มันเกิดความแห้งนะครับ นี่ครับ ที่เขากำลังตากอยู่นะครับ นี่เป็นการตีก้านดอกนะครับ เพื่อจะให้ดอกเขาร่วงออกจากก้านนะครับ อันนี้ผมมาที่บ้าน ยายเพ็ญศรี ที่หมู่3ตำบลกาหลงนะครับ ยายเขาทำ ไม้กวาดอยู่ครับทำไม้กวาด ก็เดี๋ยวจะดูตามขั้นตอนนะครับ ที่ว่ายายเขาทำ
เริ่มขั้นตอนไหม
เพื่อว่าใครที่ว่าจะเอาไป เป็นแบบอย่างที่จะทำน้องๆเยาวชนอะไรจะทำตามก็ จะได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากขั้นตอนที่1ครับที่ว่า ขั้นตอนที่1ก็ให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับนั่นการไป เลือกดอกหญ้า และการนำมาตากแดด
ด้วย
ขั้นตอนที่3ก็คือทำอะไรนะทำจุกการฉีกก้าน
ผิดกัน
ไหนลองดูครับฉีกก้านฉีกยังไงครับเขาเลือกยังไงฉีกก้าน ครับนี้ครับดูการฉีกก้านนะครับ นี่ครับจุกหนึ่ง จุกหนึ่งก็ จะใช้3ก้านนะครับ3ก้านของดอกไม้กวาด มาผูกเป็นจุกนี่ครับ ก็เรียกว่า1จุก
เลย
ครับขั้นตอนต่อไปก็ยายเริ่มผูกด้ามแล้วครับเริ่มจากจุกที่1นะครับจุกที่1อยู่ปลายของไม้กวาดนะครับ จุกแรกของไม้กวาด1ด้ามมี10จุกนะครับ ยาย
มันก็ทำเวลาแค่
เริ่มมาครับ ผูกมาเรื่อยๆครับที่4ที่5 ครับจนเสร็จนะครับ
นั่นแหละถือแตงไปพัง แตงพังโซ่ไปพัง
ครับ วันนี้แล้วก็ขอนำเสนอเพียง ขั้นตอนการขึ้นด้ามนะครับรายละเอียดในการถักก็
ขั้นตอน
ค่อยไว้โอกาสหน้านะครับ
ครับนี่ครับ ผลงานของยายนะครับผลงานของยาย ท่านใดที่สนใจก็มาได้นะครับที่บ้านยาย ที่หมู่3ตำบลกาหลงอำเภอศรีนครจังหวัดนราธิวาสนะครับยายทำขายอยู่นะครับมาช่วยสนับสนุนให้ยายด้วยนะครับด้ามเท่าไหร่ยายขายอยู่ตอนนี้80 บาทนะครับ80 บาทคุ้มค่าครับคงทนมากนะครับทำกับหวายครับไม่ใช่ได้ใช้เชือกครับ อย่างน้อยเข้า2 ปีนะครับกว่าจะขาดหมด ครับดูความแน่นนะครับ ความแน่นความคงทนของหวายครับจะเยอะ ไม่มีอะไรที่จะมอบให้ยายนะครับก็ได้นำถุงยังชีพของลุงแอดนะครับมามอบให้ยาย เพื่อเป็นกำลังใจในการนี่ครับปราชญ์ชาวบ้านนะครับปราชญ์ชาวบ้าน อีกคนนะครับที่มีความสามารถครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงแอดด้วยนะครับครับวันนี้สวัสดีครับ
VFX Clippers. VFX Clippers.